ถามว่าฝันเกี่ยวกับลุงป๋องเนี่ย จริง ๆ แล้วนะท่านผู้ชมมันจะมาจริง ๆ นะพศวันพศแล้วก็
วันเดือนปีเกิดอะช่วงส่วนมากจะออกอะ
อายุ อืม มาใกล้แล้วเนี่ย
24/11/2506 งวดนี้มีในกลุ่มก็ฝันเห็นผมบอกว่าเป็น FC มา 3-4 ปีแล้วไม่เคยฝันเพิ่งฝันเห็น แล้วก็มีคุณอะไรเมื่อกี้อยู่ใน Messenger ก็ฝันเห็นผมว่าผมไปเขียนเลขให้88แล้วก็แอดถัดก็ฝันเกี่ยวกับผมอยู่
อืม
เดี๋ยวค่อยคุยกันช่วงท้ายๆเนาะ นี่ก็3 คนแล้วฝันงวดนั้นฝัน4 คน ผมก็บอกว่า มันชอบบอกพศผมอายุผม นะครับก็59 60อีกไม่กี่เดือนก็ถึง60แล้วล่ะ
นี่เขียนนะ
ผมก็เล็งว่า60จะออกหรือเปล่าแบบนี้
เนี่ยคือถ้าฝันเกี่ยวกับลุงมันจะ
มันจะอยู่นี้มัน
ให้จับเอาเลย
ไม่ไปไหนนะ
อันนี้ให้จับเอานะลุงเนาะ
วันนั้นใครไฟคุณจอมที่อยู่เยอรมันฝันเห็นผม แกก็ขอวันเดือนผมก็เขียนให้ไปงี้หวยออก411 แกก็ได้11นะ
อืมฮึ ครับ
คุณจอมอะอยู่เยอรมันนะ
แล้วงวดเมื่อกี้ที่ลุงฝันน่ะ
งว ดที
พูดแล้วเจ็บใจ
่ออก605นี่ รู้สึกว่าคนฝันถึงผม4 หรือ 5 คนก็ออกอ่ะ นี่ 605
ที่ลุงฝันน่ะล่าสุดว่าเพื่อนเก่าๆเห็นไหม
เพื่อนเก่า
เราก็ลืมนึกถึงพศเนี่ยนี่แหละ
เพื่อนเก่าก็พศแต่ ผมลืมพูดอยู่อย่างว่าเพื่อนเก่าเรียนรุ่น2พศ26อ่ะพศ26โอ้ยผมก็พลาด ผมว่า26หรือ27ไล่ดูพศ26พอผมเข้าเรียน เพื่อนรุ่นนั้นคือพศรุ่น26นะครับก็โอ้โหพลาด ก็อาจจะ6นี่อาจจะดึงลงล่างอ่ะ ผมไล่ไม่รู้ผมไปไล่สูตรไหนไม่รู้
เดี๋ยวลุงเขียนไว้แล้วนี่แวบๆเนี่ยนานมาแล้ว
ผมเลยไป
ให้ตัวเดียวไปก่อนใช่ไหม
ตัวเดียวก่อน ตัวท้ายยังไม่รู้ว่าอะไร
เห็นไหมผม
เบื้องต้นนี้ก่อนละล่างมีโอกาสที่อยู่ประมาณนี้ ผมก็คำนวณไว้แล้วละคำนวณไว้คร่าวๆว่า6น่าจะมาหลักสิบ ท้ายเบื้องต้นง่ายๆคือ60มั้ง
อืม
เลขตัวเก่าเพราะว่าคนฝันเห็นผมเยอะมาก ผมเกิด2506ถึงวันนี้อาจจะออก60ก็ได้ ถ้าส่วนมากคนฝันเห็นผมส่วนมากมันจะออกพศผม อายุก็ย่าง60แล้วนะ
2506อายุก็
ฝันเห็น
อยู่59 60
มี8ถามไหมมานั่งดูวิเคราะห์แล้ว เวลาผมมองเข้าไปปั๊บผมจะรู้เลยว่า อยู่ประมาณนี้ตัวนี้นะ แต่หลังจาก2 ปีผ่านมาปีที่ผ่านมาประมาณปีกว่าๆเนี่ย เมื่อผมมองไปที่บันไดปั๊บมันจะเป็นสองใจผมมันจะเป็นสองจิตสองใจอะ มองไปแล้วตัวเลขจะเป็นสองทางอะ มันจะเป็นอย่างนี้ ถามว่าจะเอามั่นใจไหมผมก็บอกไม่ได้เพราะว่าใจผมมองแล้วเป็นอย่างนี้เลยผมไปพยายามแก้ว่ามันเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวแล้วผมก็ไปนั่งคิดไปน่าจะเกี่ยวกับสมาธิของผม ผมต้อง มีหลายอย่างที่เราต้องทำอ่ะ ต้องแก้สมาธิก่อน แล้วเราค่อยมามองแบบนี้มันจะชัดเจน เพราะเวลาผมมองตามผมสัมผัสอ่ะผมมองไปปั๊บ ผมมองไปผมรู้เลยว่าหวยออกตัวนี้อ่ะแบบนี้อ่ะ ทีนี้ ช่วงปีกว่าๆนี้ ผมมองปั๊บมันจะเป็นสองแง่สองง่าม นะครับผม
มันหาย มันหายไป
มันรู้สึกว่าจะเหลือ 50% แบบนี้ มันเลย power เราไม่แรงว่างั้นเนอะ นี่ผมก็เลยต้องขอเวลาหน่อยผมจะจูน ตัวเองก่อนเนาะ ขอเวลาสักพักก่อนถ้าผมจูนได้ผมว่า
ฟันธง
คำไหนคำนั้นเลยอะนะอยู่ประมาณนี้นะแต่ถ้ามา60นะถือว่าตรงมาก แต่น่าพอจะรูดได้เลขล่างอาจจะเป็น65ก็ได้6เลขตัวเก่าๆอ่ะ
แต่ลุงก็ให้มาตั้งไปอาจารย์แม่ก็มีนะนั่นเห็นไหม
ก็มีอยู่6นี่ มาคู่นี้หรือเปล่า มีแต่คู่
เออคือคู่ห่าง
นี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ว่า63 62อ่ะ
ครับ
แต่ว่าตามความรู้สึกว่าลองวัดเทียบดูกับเซนส์บางเซนส์เนาะ
ครับ
ลองเทียบดูแล้วการคำนวณเราก็ตกตัวนี้อยู่ ตก6หลัก10บน ไอ้ล่างแต่ท้ายจะเป็นอะไรนี่เรายังไม่รู้นะ เดี๋ยวขอเวลาผมว่าถ้าเบื้องต้นถ้าง่ายๆถ้าเขามาดึง ออก60ล่างก็ถือว่าง่ายง่ายเลยเพราะว่าในปกสลากเขาก็ให้มาแล้ว ก็ ไปเจอแต่หลุมอะนะผมก็ได้หลบหลุมอะ ทางลาดยางใหม่อยู่แต่ว่าเจอแต่หลุม ทะเบียนรถก็3670ก็แสดงว่าเลขตัวเก่ามีโอกาสมา แล้วก็ไปเจอรู้สึกมันจะเป็นเหมือนของปลาย่างปลาแห้งอะไรเยอะแยะหมด ผมว่ามันต้องเกี่ยวกับเลขศูนย์นี่แหละ แล้วได้ไปแลกเงินเขา500อ่ะมีแต่เหรียญ10เหรียญกลมๆอ่ะ ผมพยายามมาเลือกเหรียญเก่าอ่ะก็เลยคิดว่ายังไงศูนย์อาจจะมาอีกงวดนี้ มาให้ครบ10งวดอ่ะ อ๋อได้ลอตเตอรี่ตอง4ออโต้สำราญจันแจ้งนะครับดูจากจังหวัดกาญโอ้ไม่ได้เที่ยวนานแล้วไปแต่สมัยหนุ่มๆไปล่องแก่ง เคยไปล่องแพเคยไปล่องแพนะครับ นะครับ ดูจะให้มองเป็นตัวเลขอ่ะก็ตัวนั้นก็ตาม แอดชัดก็จะมีอยู่หนึ่งตัวแล้วคุณ อะไรรัชวีหรือเปล่าเมื่อกี้ราชสีเนาะ นิ่งเนมราชสีจาก Messenger แกฝันว่าผมไปเขียนให้88งวดก่อน ที่จำได้ว่าออก605มีคน ฝันว่าผมไปเขียนเลขให้87หรือเปล่า แต่หวยก็มาออก605นะครับก็ออกกับตามพศเหมือนเดิมอ่ะ บัญชีที่เป็นคู่อ่ะ
อืม
เดาเบื้องต้นเราต้องเดา44นอกนั้นเป็นคู่เบิ้ลก็ไล่ไป66แล้วนอกนั้นแล้วแต่ชอบอ่ะ คือหลักการมันอยู่ประมาณนี้ถ้าเขาบ่งบอกว่าเบิ้ลนะ มันก็จะมีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหาบอะไรแบบนี้หาบ
อืม
แล้วเบิ้ลตรงๆก็อยู่ประมาณนี้เราก็ต้องมาจับประเด็นว่า คืออะไรแบบนี้ อาจจะเป็น88 11อะไร77นั้นเป็นไปได้หมดนะถ้าเบิ้ลน่ะ ถ้าเขาบอกสไตล์แค่อย่างเดียวว่าเบิ้ลนะ เลขก็จะเป็นเบิ้ลไปเลยแล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
เป็นเบิ้ลหาบหรือเบิ้ลอะไร
เขามาเป็นคู่ส่วนมากจะเป็นเบิ้ลนะ แต่เบื้องต้นถ้าแบบไม่มีอะไรคิดมากเราจับเบิ้ลไปเลย00ยัน99เนี่ยผมว่ามีเปอร์เซ็นต์นะ <laughs> ตามรูปเพราะว่าตามที่ดูมา ถ้าไปเปรียบเทียบกับ ครั้งแรกที่ผมทำเรื่องแปลปกอ่ะ หลายปีแล้ว10 กว่าปีแล้ว
ครับ
รถตู้2 คันน่ะมันเหมือนกันนะ ไอ้สมุดนี้สมุดบัญชีมันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ ถ้ามาสี่สี่ก็ถือว่าจบไป
ในรถตู้ผมที่ฝันเห็นแล้วหายไปอันหนึ่งแล้ววิ่งได้มันคืออะไร
ถ้าล้อหายก็เกี่ยวกับเลขศูนย์ก็อาจจะ6เนี่ยอาจจะดึงลงล่างอ่ะ ผมไล่ไม่รู้ผมไปไล่สูตรไหนไม่รู้
เดี๋ยวลุงเขียนไว้แล้วนี่แวบๆเนี่ยนานมาแล้ว
ผมเลยไป
ให้ตัวเดียวไปก่อนใช่ไหม
ตัวเดียวก่อน ตัวท้ายยังไม่รู้ว่าอะไร
เห็นไหมผม
เบื้องต้นนี้ก่อนละล่างมีโอกาสที่อยู่ประมาณนี้ ผมก็คำนวณไว้แล้วละคำนวณไว้คร่าวๆว่า6น่าจะมาหลักสิบ ท้ายเบื้องต้นง่ายๆคือ60มั้ง
อืม
เลขตัวเก่าเพราะว่าคนฝันเห็นผมเยอะมาก ผมเกิด2506ถึงวันนี้อาจจะออก60ก็ได้ ถ้าส่วนมากคนฝันเห็นผมส่วนมากมันจะออกพศผม อายุก็ย่าง60แล้วนะ
2506อายุก็
ฝันเห็น
อยู่59 60
มี8ถามไหม8แล้วต้อง